รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
เดี๋ยวครับตอนนี้อยู่กับนายธนวัฒน์ พุทธพรเลขที่สองชั้นม หก วันนี้ผมจะมาพาไปทัวร์กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือกิจกรรมเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรม หนึ่งวันกับผม มาชมกันได้เลยครับผม ครับผม วันนี้นายธนวัฒน์ มุทาพรจะมาแนะนำฐานแต่ละฐานกัน ตอนนี้เราอยู่กับฐานที่หนึ่งฐานพรางตัว ชมกันเลย ผมจะมาสอนสาธิตการ ทาสีพรางตัว ฉบับธนวัฒน์
แค่นั้นไม่เป็นไรหรอก
นี่ไม่ใช่
ไปโดนปากอย่าไปโดนปากน้อง
นี่ตอนนี้ต้องมีนี่
ให้ใส่หมวกให้แกไม่มีหมวกนี่ไง เดี๋ยวอีสองหนุ่มเนี่ยมึงมาเพื่อการนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่นี่มันต้องมีมันต้องมีคิ้ว
เออเอาเอาแต้มไปแต้มไปเดี๋ยวไอ้นี่ผิดระเบียบใช้เยอะหน่อยไอ้นี่ไม่ของไม่ครบ
ด้วย พี่บอกเลย
ไอ้นี่ของไม่ครบ
เยอะมากแรง กับ ฐานที่สอง ฐานจำ ฐานที่สองกับกลุ่มที่สอง
ดูว่าใคร
นกหวีดนะ
น้องวีอยู่ใครอ่ะพี่ทานเดี๋ยวพี่ทานไปเออน้องวีไป
โอเค โอเคโอเค
แว่นอันไหน <laughs> พี่ทานใส่แว่นบ้างอ่ะพี่ทานใส่
อ่ะ ของพี่ก็มีหมวกถูกแล้วนะ
อ่า
อ่ะถูกแล้วหนึ่ง
ถูกหนึ่ง
กระเป๋ากระเป๋า
แล้วก็กระเป๋าพี่ อ่ะ
เออ
เออ
หมดยังวะ
อ่าไอ้นี่อะไรวะ
หมดแล้วเอ้ยแล้วก็แว่นพี่
เออแว่นสีขาว เออ
มู
สวย
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
อ่า
อ่ะพี่ทัน
ผมนี่มีถูกแล้วสองชิ้น
อ่าพี่ถูกสองชิ้นเป็นสามแล้วสามคะแนนแล้วพี่เตยมีไหม
สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้นอ่าสาม
ถูกสองอันค่ะ
อ่าพี่เตยถูกสองอัน
เฮ้ยห้าแล้วอ่ะ
หนูถูกหนึ่งชิ้นค่ะ
อ่าถูกหนึ่งชิ้นรวมทั้งหมดเป็นอ่าอันนี้อยู่นี่
หก เป็นหก
ทั้งหมดเป็นหกคะแนนครับผมอ่าโอเคปรบมือด้วยเก่งมากหกคะแนนบุรีรัมย์ได้กี่คะแนนนะสาม
เก่ง
สาม
เออ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ครูบักถาม
โอ้โห
ไม่ตรงกับที่ดู
เครียดมาก
อ่ามองคน
หนูจะจำทางเดินไม่ได้แล้ว
โอ้แค่ไหมแค่ไหม
ไม่แค้นจะแค้นเรื่องอะไรไม่เปิดปาก
โอ้ โอเคต่อไปครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่เสร็จ
อ่าตามมา
อันนี้
เขาไม่ได้ให้ล้วงอันนั้น อันนี้นี่นี่
ไหนอ่ะ ไหนไหนผมก่อน ผมก่อนดิ ผมต้องล้วงก่อนดิ ฐานที่สี่ฐานชิม ชิมยังไง ไปดู เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยอร่อยอร่อยเอาใหม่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 เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเสร็จบอกพี่
เพลงคืออะไร
ขนมปังครับกับน้ำพริกกะปิ
อ่า อ่า
ขนมปังกับน้ำพริกกะปิ
ทัน ถามความรู้สึกหน่อยครับ รสชาติที่ชิมไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
เค็มครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
ฐานที่ห้าฐานดม ดมยังไง ไปชม ตอนนี้เด็กๆก็รวมกลุ่ม เดี๋ยวผมไปถามความรู้สึกน้องๆ รู้สึกอย่างไรกินที่ดมไปเมื่อกี้ รอแป๊บ
A few moments later.
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ หลังจากดมกลิ่นเมื่อกี้ไป
กลิ่นมันชัดมาก
มันจะต้องต้องดม ถ้าดมผิดก็โดนทำโทษ
อ่า อ่า แล้วที่ดมเราดมไปเมื่อกี้ มีอะไรบ้าง
ขมิ้น
อ่า
กะปิ
อ่า
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
ฟังเฉลยจากน้องก้าวสวัญญา
กินนะเรากินพร้อมกัน
เอ้าเฉลยดิ
เฉลยอะไร
เฉลยว่ามีอะไรมั่ง
หยิบมะม่วงด้วยหยิบมะม่วงด้วย
อ๋อ มีวาซาบิ
อ่า
ขมิ้นพริกแกงแล้วก็กะปิ
อ่า อ่า โอเค บอก bye bye กล้องเนี่ย bye bye โอเคไปไหนครับพี่โบ๊ท
ฮะมาดิครับไม่ถักเดี๋ยวเรา
เสร็จแล้ว ไปครับรถนำไปเลย น้องบอสเป็นไงบ้างน้องบอส เดี๋ยวผม บอสปรบมือกันหน่อย ปรบมือหน่อยปรบมือกันหน่อยปรบมือกันหน่อยปรบมือกันหน่อย
ถ้ากูไม่ยกขึ้นรถสตาร์ทไม่ติด
<laughs> ปรบมือกันหน่อยปรบมือกันหน่อยทุกคนปรบมือปรบมือเว้น
รถมาไอ้วิน
สุดท้ายฐานที่หกฐานมีชื่อว่าอะไรพี่โบ๊ท
ฐานมีชื่อว่าฐานหาของครับผม
หาของไงครับพี่โบ๊ท
หาของก็คือเนี่ยครับให้เด็กๆหาบริเวณนี้ครับ
โอเคครับงั้นเราไปรับชมเด็กหาของกันได้เลย พี่โบ๊ทซ่อนของไว้ยากไหมครับ
ไม่ค่อยยากครับ เพราะว่าเป็นของที่ชิ้นใหญ่บ้างชิ้นเล็กบ้างครับ
โอเคครับผม โอ้โหพี่โบ๊ทเจอแล้วครับผม อ่าวันนี้น้องมันคิดว่าจะทำได้กี่คะแนนครับ
อุ้ยเป็นร้อย
จริงเหรอครับของมีกี่ชิ้นเนี่ย
มีเจ็ดชิ้นครับ
ได้ได้ไปร้อยเลยครับ โอเคครับสู้ๆครับผม เจออะไรครับเจออะไรมาโชว์พี่ดูหน่อยได้ไหม เจอเจอเลยครับพี่พี่วิน
ระเบิดครับ
สุดยอดแล้วพี่วินเก่งมาก ครับสำหรับช่วงเช้า พาเดินทางไกลก็จบไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ที่ ตอนตั้งแคมป์ค่ายพักแรมครับผมแล้วเจอกัน ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับ ทีแรกบอกไว้ว่าจะมาพา ทำตอนช่วยน้องทำค่ายพักแรมวันนี้ทำไม่ได้ครับพอดีนอนเพิ่งตื่นครับ ไปพักก่อนตอนนี้เด็กๆกำลัง ทำกับข้าวอยู่ครับเข้าครัวเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยตามผมมา อ่า กลุ่มนี้ทำอะไรกินครับผม
มันไม่ได้ มัน
เอ็มทำอะไรกินน้อง
ผัดกะเพราไส้กรอกทอด
ครับแล้วหุงข้าวยังครับ
ยังเลยครับ นี่ไงมึงเห็นเก้าโมง
ไม่ได้มองเฮ้ยมึงว่ากูไม่เนี่ยไอ้พอไอ้พอด ใจเย็นพี่
ใจเย็นใจเย็น พี่นั้นรอดเลยน่ะ ใจเย็น
อ่าเดี๋ยวพี่มาดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่
ดูหลุมก่อน
ชมในสามก่อน
หลุมพอไหมหลุมพอไหม ไม่ไม่ เปิดเปิดเปิดให้ดู
นี่น้องครับผมมาคนที่ไหนเองทำอะไรกินน้องวันนี้กะเพราครับ คิดว่า ผ่านไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
แล้วข้าวครับแล้วข้าวครับ
ไม่ผ่าน กำลังจะหุงครับ
ทันไหมครับเนี่ย
ทันครับไม่ครับ
ครับเราจะลืมมาไปส่งให้กรรมการชิมด้วยนะ
ข้าวเหนียวสำรอง ไว้คิว
อ๋อ เดี๋ยวพี่ชิมด้วยนะโอเคไหมน้อง
ได้เลยพี่
โอเคเดี๋ยวพี่รอชม ได้พี่น้องไปพอไปละ
และหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ทำให้เกิดปัญหาในการดำเนินกิจกรรม ขอให้มอดไหม้ไปพร้อมกับกองไฟณขณะนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
จอยอ่ะจอยอ่ะ